คติชีวิตจากชาดกสมเด็จพระวรรณรัตน์ จุล พรหมคุตโต วัดบวรนิเวศวิหาร เรื่องสุนัขรับบาปของหายสะพายบาป ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชณกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกสุนัขอาศัยอยู่ในป่าช้าแห่งหนึ่ง พร้อมด้วยลูกสุนัขเป็นอันมาก อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาประทับราชรถประดับด้วยอาภรณ์ครบถ้วน เทียมด้วยม้าสินทบขาว เสด็จประพาสและทรงกรีธาอยู่ในพระราชอุทยานตลอดวัน เมื่อพระอาทิตย์อัสดงคต จึงเสด็จกลับเข้าสู่พระนคร ทิ้งราชรถไว้ในพระลานหลวง พร้อมด้วยเครื่องประดับรถ โดยนึกว่าจะถอดในวัน รุ่งขึ้น คืนนั้นบังเอิญฝนตกทั้งคืน น้ำฝนจึงชะหนังสายรัดและเบาะหุ้ม ทำให้เกิดกลิ่นความชื้น สุนัขเลี้ยงในพระราชวังได้กลิ่นหนังแห้งชุ่มน้ำ ก็เกิดความอยากจึงลงมาจากปราสาท แอบแทะกินหนังเบาะ และเชือกหนังตลอดคืน ทำให้เกิดความเสียหายเป็นอันมาก วันรุ่งขึ้น ราชบุรุษจึงกราบทูลพระราชาว่า ขอเดชะ พระอาญาไม่พ้นเกล้าสายรัดและหนังหุ้มเบาะถูกสุนัขกัดกระจุยกระจาย ใช้การไม่ได้ เห็นจะเป็นสุนัขนอกเมืองเล็ดลอดเข้ามาทางท่อระบายน้ำแล้วกัดกินเป็นแน่ เห็นควรลงโทษพวกมันให้สาสมพระเจ้าข้า พระราชาทรงกริ้วมาก รับสั่งว่าต่อนนี้ไป พวกเจ้าเห็นสุนัขณที่ใดจงฆ่าเสียให้หมด อย่าให้ได้เห็นเพ่นพ่านแถวนี้โดยเด็ดขาด ตั้งแต่นั้นมาราชบุรุษทั้งหลายเที่ยวไล่ฆ่าสุนัขทุกตัวที่เห็น สุนัขถูกฆ่าตายเป็นอันมาก ที่หนีไปได้ก็เที่ยววิ่งซุกซ่อน ไม่เป็นอันกินอันนอน ได้เกิดมหันตภัยอันใหญ่หลวง ฝูงสุนัขจึงพากันไปชุมนุมอยู่ที่สำนักพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ ไม่ทราบต้นสายปลายเหตุมาก่อนจึงสอบถามพวกสุนัขนั้นว่า เกิดเรื่องอะไรขึ้นแก่พวกท่านหรือ จึงพากันแตกตื่นตระหนกตกใจเข้ามาหา ในที่นี้ พวกสุนัขจึงเล่าว่าข้าแต่นาย ได้ยินว่าพระราชวัง สุนัขแอบไปกัดหนัง หุ้มเบาะและสายรัดราชรถเสียหาย พระราชาทรงกริ้วจึงรับสั่ง ให้ฆ่าสุนัขทุกตัวที่เห็น ข้าพเจ้าต่างหนีซมซานมาพึ่งท่านอยู่ บัดนี้โปรดช่วยรักษาชีวิตพวกข้าพเจ้าไว้ด้วยเถิด พระโพธิสัตว์ ทรงดำริว่าธรรมดาสุนัขภายนอกคงไม่อาจเข้าไปกัดเครื่องประดับราชรถในพระราชวังได้ เพราะมีการอารักขากันอย่างแข็งแรง เรื่องนี้ต้องมาจากพวกสุนัขเลี้ยงในวังเป็นแน่ สุนัขเหล่านั้นทั้งๆ ที่เป็นผู้ก่อเรื่องก็ยังมีความเป็นอยู่อย่างสำราญ พวกเราไม่มีความผิดกับต้องสมซานหลบซ่อนกันทั่วไป เราจะต้องหาทางให้พระราชาทรงทราบและปลดเปลื้องญาติออกจากทุกข์ให้จงได้ คิดดังนั้นแล้วจึงปลอบใจสุนัขว่า ท่านทั้งหลายอย่าตกใจไปเลย เราจะไปเฝ้าพระราชา แล้วกลับมาด้วยความปลอดภัยของพวกท่านทุกตัว พระโพธิสัตว์จึงออกเดินทางไปสู่พระราชสำนัก รำลึกถึงบารมีที่ได้สั่งสมมาตลอดทาง อธิษฐานจิตว่า ข้าพเจ้าตั้งอยู่ในความสัตย์ตลอดมาด้วยอำนาจสัจจวาจานี้ ขอข้าพเจ้าได้แคล้วคลาดจากก้อนดิน ท่อนไม้ผู้มุ่งทำร้ายเถิด แล้วจึงมุ่งตรงไปยังพระราชสำนัก ด้วยเดชะบารมี และอำนาจการอธิษฐานจิต ปรากฏว่าไม่มีใครทำอันตรายใดๆ แก่พระโพธิสัตว์เลย เดินไปโดยปลอดภัยจนถึงสำนักพระราชา ซึ่งขณะนั้นพระราชา กำลังทรงวินิจฉัยราชกิจอยู่ วิ่งตรงเข้าไปภายใต้ราชอาสน์ ราชบุรุษเห็นจึงวิ่งเข้าไปจับ แต่พระราชาทรงห้ามเสีย พระโพธิสัตว์พักอยู่ภายใต้ ราชอาสน์พักหนึ่งแล้วออกมาหมอบ ต่อพระพักตร์พระราชา แล้วทูลถามว่าขอเดชะใต้ฝ่าพระบาท ได้ยินว่าพระองค์รับสั่งให้ฆ่าสุนัขทั้งหมดจริงหรือพระเจ้าข้า จริงเราสั่งให้ฆ่าเองเพราะสุนัขมีความผิดสมควรจะถูกฆ่า สุนัขเหล่านั้นมีความผิดอะไรหรือพระเจ้าข้า มันแอบมาทางท่อน้ำแล้วกัดหนังหุ้มราชรถ และเชือกรัดของเรา เราจึงสั่งให้ฆ่าทั้งหมด ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า พระองค์ทรงรู้เห็นสุนัขตัวที่กระทำผิดแน่หรือพระเจ้าข้า เราไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนแต่แน่ใจว่าพวกมันมากัดของเราแน่นอน มิฉะนั้นของเราคงไม่เสีย เมื่อพระองค์ไม่ทรงแน่พระทัยว่าตัวใดก็ไม่ควรให้ฆ่าหมดทุกตัว และที่ทรงรับสั่งให้ฆ่าทุกตัว นั้นไม่เว้นตัวใดเลยหรือพระเจ้าข้า ยกเว้นแต่สุนัขในพระราชวัง เพราะสุนัขของเราคงไม่มีตัวใดลงไปกัดได้เราจึงมิได้สั่งให้ฆ่า ถ้าเช่นนั้นพระองค์ก็ทรงลำเอียงด้วยอคติเพราะสุนัขนอกวังกัดหรือไม่ พระองค์ก็ไม่เห็นแต่แล้ว พระองค์กลับรับสั่งให้ฆ่าเฉพาะสุนัขนอกวัง ยกเว้นสุนัขในวัง เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องถือว่าพระองค์ทรงมีอคติ พระราชาผู้ตั้งอยู่ในอคติธรรมไม่สมควรเลย ผิดต่อทศพิธราชธรรมผู้เป็นใหญ่ปกครองผู้อื่น ชอบแต่จะพิจารณาโดยถี่ถ้วนแล้วจึงค่อยสั่งการลงไป ควรประพฤติตนให้เที่ยงตรงดุจตราชู พระองค์ทรงทำการโดยเห็นแก่หน้าเพราะสุนัขที่รับเคราะห์เป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของส่วนสุนัขที่มีเจ้าของไม่ถูกฆ่า พระองค์กำลังได้ชื่อว่า คุ้มครองผู้ร้ายแต่ทำลายผู้ไม่มีความผิด จะว่าไม่ผิดราชธรรมอย่างไรพระเจ้าข้า พระราชาแทนที่จะกริ้วทรงพอใจในคำของสุนัขจึงตรัสถามว่าเจ้าพูดเหมือนกับเจ้ารู้ว่าใครกัดใครไม่ได้กัด เจ้าอาจยืนยันได้ไหมเล่าว่าสุนัขพวกไหนเข้าไปกัด ได้พระเจ้าค่ะผู้ที่กัดไม่ใช่สุนัขภายนอกแต่เป็นสุนัขภายในพระราชวังนี้เอง เจ้ารู้ได้อย่างไร จงหาทางพิสูจน์สิ พระโพธิสัตว์ทูลว่าถ้าเช่นนั้นขอได้โปรดนำสุนัขในพระราชวังทุกตัว นำเปรียงและหญ้าคาอย่างละเล็กน้อย แล้วตำขยำให้กินเพื่อให้สำรอกออกมา ตัวใดกินหนังเข้าไปก็จะได้เห็นกันวันนี้พระเจ้าข้า พระราชาทรงรับสั่งให้ราชบุรุษทำตามสุนัขบอก แล้วให้สุนัขในราชวังดื่ม ในไม่ช้าสุนัขในราชวังก็สำรอกออกมาเป็นหนังแห้งหมดทุกตัว พระราชาเห็นดังนั้นจึงสรรเสริญว่า คำพยากรณ์ของพระโพธิสัตว์แม่นยำ เสมือนคำพยากรณ์ของพระสัพพัญญูพุทธะ ทรงพระราชทานรางวัลแก่พระโพธิสัตว์เป็นอันมาก พระโพธิสัตว์จึงแสดงข้อธรรมให้พระราชา ดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมจรรยา และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท พระราชาทรงเลื่อมใส จึงให้อภัยทานแก่สุนัขทั้งมวล บำเพ็ญพระองค์อยู่ในทานศีล ตลอดกาลอวสานแห่งชีวิต ฝ่ายพระโพธิสัตว์กลับไปแจ้งข่าวดีแก่ญาติ ต่างพากันชื่นชมยินดีอยู่ด้วยความผาสุกตลอดกาลอวสานแห่งชีวิต ชาดกเรื่องนี้แสดงคติธรรมข้อหนึ่งว่า คนที่เป็นผู้บังคับบัญชา คนมีอำนาจอยู่ในมือนั้น ก่อนจะใช้อำนาจลงโทษใครจะต้องใคร่ครวญโดยรอบคอบเสียก่อน ถ้าใช้อำนาจโดยผลีผลาม เข้าในลักษณะคนหูเบา ใครพูดอย่างไรก็เชื่อโดยไม่ได้พิจารณาแล้ว อาจก่อทุกข์ให้แก่คนอื่น หลงลงโทษผู้มิได้กระทำผิด โบราณท่านถือว่าเป็นบาปหนัก และทำให้บุคคลที่ทำผิดโดยแท้ได้ใจเพราะไม่ได้รับการลงโทษให้สาสมกับความผิด หาทางซัดบาปให้คนอื่นต่อไป เข้าภาษิตที่ว่าของหายสะพายบาป หมายความว่าของหายแล้ว ยังมิหนำซ้ำยังประกอบบาปในข้อที่หลงลงโทษคนที่ไม่มีความผิด เช่นเดียวกับพระราชาหลงลงโทษพวกสุนัขป่าที่ไม่มีความผิดถึงชีวิต เป็นอันมากจึงควรถือคติธรรม เตือนใจในโอกาสที่เยาวชนจะได้เป็นผู้ใหญ่ในโอกาสต่อไป กุกะกุระชาดก อรรถกถาขุททกนิกายชาดก เอกนิบาตเล่ม ยี่สิบแปด หน้า สามร้อยสิบ